กลัฟนักแสดงซีรี่Yชื่อดัง โดดมาเป็นพระเอกช่อง3เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังมาแรงเลยล่ะค่ะสำหรับกลัฟคุณาวุฒินักแสดงหนุ่มที่แจ้งเกิดจากซีรี่Yชื่อดังอย่างเกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ซึ่งก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันเพียบในสายนี้ แต่ไม่นานมานี้ทางด้านช่อง3ได้ดึงตัวมาเป็นพระเอกครั้งแรก ซึ่งมีข่าวแว่วๆทันที หลังขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวของเจ้าตัว ก็ได้มีการประกบคู่กับนางเอกซุปตา ซึ่งเป็นตัวแม่ของช่อง3เลยทีเดียว และล่าสุดมีการคอนเฟิร์มออกมาเป็นที่เรียบร้อย เพราะนางเอกสาวอย่างเจนนี่อัลภาณป้อมเพชรออกมาโพสต์คอนเฟิร์มด้วยตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพคู่กับพระเอกน้องใหม่ พร้อมแคปชั่นสปอยชื่อเรื่อง ว่ามัดหัวใจเยซุปตา แอดกลัฟคณาวุฒิงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ว่าคิดถึงละครรอดูแล้วทำเอาแฟนคลับไม่รู้จะกรี๊ดเรื่องไหนก่อน เพราะนอกจากกลัฟจะขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัว และประกบคู่ซุปตาสาวรุ่นพี่อย่างเจนนี่แล้ว ยังเป็นผลงานการคัมแบ็กในรอบหลายปีของเจนนี่อีกด้วย นั่นเองล่ะค่ะ